สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาเขาล้อมหมวกนะครับ ก็ขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ ไกลๆนู้นที่สูงขึ้นไปนะครับ ก็ด่านแรกก็คือเดินขึ้นบันไดครับ เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆครับ จุดที่สองก็จะเดินขึ้นบันไดนะครับ ทั้งหมดลืมบอกไปทั้งหมดจะมีทั้งหมด แปด จุดนะครับ แปด จุดก็ยากไปตามลำดับครับ จุดที่สามก็จะเป็นการเริ่มขึ้นไปโดยการใช้เชือกนะครับ เดินดึงเชือกขึ้นไปนะครับ เอ่อ เขาล้อมหมวกนะครับ แนะนำให้มีถุงมือนะครับ แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบที่ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าทางจะชันเป็นการคล้ายๆลักษณะกึ่งปีนเขาเลยนะครับ ก็จะมีทางราบสลับกันบ้างนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางขึ้นและก็ปีนโดยการใช้เชือกนะครับ ก็เพื่อนเหนื่อยละ อืม ก็จะมีจุดมีน้องทหารนะครับ คอยดูแลตามจุดนะครับต่างๆ จุดไหนยากก็จะมีน้องทหารช่วยดูแลนะครับ ความปลอดภัยนะครับ อืม เนี่ยครับ อย่างจุดนี้คือยากที่สุดครับ เป็นการปีนที่ยากที่สุด แล้วก็ทั้งขึ้นทั้งลงเลยครับ ยากมาก มาถึงแล้วจุดที่แปดครับ ก็เห็นวิวก็หายเหนื่อยครับ ก่อนขึ้นเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ แล้วก็อย่าลืมพกน้ำไปด้วยนะครับ เพราะข้างบนไม่มีเซเว่นนะครับ วิวสวยมากครับ นี่ครับจุดเช็คอินนะครับ ผู้พิชิตเขาล้อมหมวกนะครับ นี่ครับ วิว จะเห็นทั้งหมดสามอ่าว ก็ระวังอันตรายด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าผาเลยนะครับผม ก็มีพื้นที่เดินก็เยอะพอสมควร แต่ก็ให้ระมัดระวังตัวเองนะครับ เพราะจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายที่สุดนะครับ แต่ก็สวยมากครับผมถ่ายรูปมาได้สวยมากครับ อ่า นี่ครับ นายแบบของเรา ก็หายเหนื่อยครับ ลมพัดเย็นสบาย มองเห็นทั้งสามอ่าว เออ แล้วก็มีข้อกำหนดนะครับ ห้ามถ่ายติดสนามบินนะครับ ถ่ายภาพและภาพนิ่ง และก็ภาพวิดีโอ ติดสนามบินกองบินห้านะครับ ตรงนี้เขาห้ามนะครับ ห้ามถ่ายนะ อ่า นั่นคืออ่าวประจวบนะครับ เมืองประจวบ นี่ครับ นายแบบอีกหนึ่งคน สวยมากครับ สูง สวย ลมแรง อากาศดีครับ นี่ แนะนำให้ไปช่วงเช้านะครับ แนะนำให้ไปช่วงเช้านะครับ นี่ครับ ภาพนิ่งที่เราถ่ายมา ก็สวยครับ วิวสวยมาก นี่ครับ เขาล้อมหมวกนี้อยู่กองบินห้านะครับ จังหวัดประจวบนะ และไม่ได้เปิดทุกวันนะครับ จะเปิดช่วงเทศกาลนะครับ ถามข้อมูลก่อนวันเดินทางนะครับ สวัสดีครับ